สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตลิ้นจี่นะคะ ลิ้นจี่ที่สวนก็จะเป็นนพ1นะคะ ช่วงนี้หนูเห็นดอกเริ่มบานแล้วนะคะ บางต้น ต้นนี้ก็เพิ่งติดดอกเพิ่งออกดอกนะคะ มีแมลง ดูช่วงนี้ก็อาจจะแบบว่าถ้าดอกยังไม่บานอะไรเงี้ยเราก็สามารถแบบ ฉีดพ่นป้องกันแมลงนะคะ ดู ไม่งั้นเขาก็จะแบบว่า ดอกก็จะไม่เหลือนะ นี่ ต้นนี้ ก็ช่วงที่ผ่านมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหนูก็ฉีดพ่นพวกแคลเซียมโบรอนนะคะ แล้วก็พวกฮอร์โมนที่ บำรุงแบบว่าช่อดอก ให้ดอกเขาแข็งแรงนะ แคลเซียมโบรอนก็จะช่วยทำให้แบบว่า เหมือนผลเวลาติดผลคือผลไม่ร่วงดอกไม่ร่วงนะคะ ต้นนี้กำลังแบบว่า ตูมๆแย้มเกือบจะบานแล้วนะ มันจะมีต้นหนึ่งเริ่มเห็นมีแมลงมาแล้วนะคะ เนี่ยต้นนี้ก็เริ่มมีบานบ้างนิดหน่อยนะ เหมือนมีชันโรงมาเลย เนี่ยนะคะ เริ่มแบบว่า มีการผสมเกสรแล้ว นี่ไงนี่ ดอกเขาก็จะเป็นดอกเล็กๆเนี่ยซ้อนๆกันอยู่เป็นพุ่มนะคะ ดอกสีขาวเนี่ยมีเกสรที่โผล่มา ก็ในช่อหนึ่งเนี่ยในพวงอุ้ยดูแมลง เนี่ยแมลงตัวเนี้ยอันตรายหนูก็ไม่รู้จะกำจัดยังไงดู นี่ ก็ในช่อหนึ่งเขาก็จะมีทั้ง ดอกเพศผู้กับดอกเพศเมียนะคะ ก็ในการผสมเกสรก็จะมีพวกแมลงบินเกาะพวกผึ้งแมลงชันโรง ก็จะเป็นการผสมเกสรโดยวิธีธรรมชาติ แต่เห็นบางส่วนเขาก็จะเลี้ยงผึ้งเลี้ยงชันโรงไว้นะคะ โอกาสติดผลมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ต้นนี้ก็ บานแล้วนะ เนี่ย เล็กๆถ้าเริ่มบานแบบนี้คือเราก็หยุดพ่นนะคะ ทั้งยาฆ่าแมลงทั้งฮอร์โมนอะไรก็คือหยุดพ่นเลย ถ้าเราพ่นก็คือแมลงอะค่ะ มันเหมือนเป็นการไปทำลายแบบมันได้กลิ่นได้อะไรเนาะแมลงก็จะไม่มีการผสมเกสรช่วยอะค่ะ ก็จะปล่อยให้เขาผสมไปเนี่ยค่ะ ก็จะเริ่มมีแล้วนะต้นนี้เริ่มบานแล้ว หนูก็เปิดน้ำสม่ำเสมอนะคะ ประมาณ 2-3 วันครั้ง ก็ที่ทางสวนจะใช้ระบบน้ำแบบ ท่อสาย PE ธรรมดานะคะ จะไม่ได้ใช้แบบว่าเป็นท่อ PVC นะ ก็จะมี คลิปที่แล้วอะค่ะ ที่หนูแบบว่าถาม เหมือนเราพูดว่าบางสวนเขาบอกว่าให้งดน้ำ แต่บางสวนก็บอกว่าให้ ปล่อยน้ำเลยอะไรเงี้ย ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะเชื่อฝั่งไหน ก็คือเลยต้องแบบว่าทดลองเอง ก็มี พี่ท่านหนึ่งนะคะ มาคอมเมนต์ใต้คลิป YouTube อะค่ะ ว่า เหตุผลที่เขาแบบว่าไม่เปิดน้ำ เหมือนไปเปิดน้ำช่วง แบบว่าที่เขาติดผลแล้ว เพราะว่าบางที่แหล่งน้ำเขาไม่เพียงพอ แต่ว่าถ้ามีแหล่งน้ำเพียงพอเราสามารถเปิดน้ำได้เลยอย่างสม่ำเสมอนะคะ แต่ว่าถ้าเปิดเยอะก็จะกลายเป็นใบนะ ก็เปิดให้แบบพอดีพอดีนะ นี่ ต้องขอบคุณมากนะคะ แต่ว่าถ้าใครมีคำแนะนำอื่นก็สามารถแนะนำได้เลยนะคะ เพราะว่าเราก็มือใหม่มาก นี่ เต็มเลย สำหรับต้นอื่น ก็ ต้นเนี้ย ไม่ติดนะคะ เพราะว่าตอนช่วงปลายฝน ประมาณเดือนพฤศจิกายนค่ะ เขาแตก ใบอ่อนออกมา เนี่ย ใบยังไม่ได้แก่อะไรเลย แต่ว่ามันเห็นเริ่มหนูเริ่มเห็นแบบช่อเนี่ยค่ะ ช่อดอกขึ้นมา ก็ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะติดดอก แต่ว่าเขาอาจจะไม่ติดผลให้ก็ได้นะ ก็ต้องรอดูนะ นี่ ต้นนี้ก็ติด นี่นะคะ ก็ต้องเปิดน้ำให้อย่างสม่ำเสมอนะคะ ก็พอหน้าดินเปียกนะ เพื่อให้เขาไปหล่อเลี้ยงอะค่ะ หนูว่าน้ำก็มีส่วนสำคัญมากเลย เพื่อให้เขาแบบไปหล่อเลี้ยง ดึงไปเลี้ยงแบบช่อดอก ดอกเขาจะไม่ได้แห้งเกินไป แล้วก็ถ้ามันแห้งก็เกิดการหลุดร่วงนะคะ ดูอันนี้ เพิ่งเกิด ก็เราก็ต้องมารอลุ้นนะคะว่า เขาจะติดให้เราเยอะหรือเปล่า นี่เต็มเลยต้นนี้ ก็มีการตัดแต่งทรงพุ่ม เมื่อประมาณกันยาสิงหาค่ะนี่ เอาตรงกลางออกเพื่อให้แบบแสงเขาส่องถึงนะคะ ปีนี้ก็เห็นช่อดอกให้เห็นแล้วนะ เต็มต้นเลย ช่อดอกเต็มต้นเลยนะคะ ต้นนี้ก็ยังกำลังยืดช่อนะคะ ยังไม่มีการบาน ดอกยังไม่บานนะ เนี่ยค่ะ เต็มเลย ต้นนี้ก็เริ่มเห็นมีช่อแล้วนะ เนี่ยต้นนี้ก็เริ่มมีช่อดอกแล้วนะคะ ต้นนี้เหมือนกัน ช่อดอกขึ้นแล้ว เนี่ย เต็มเลย ขนาดต้นเล็กๆก็ติดนะ ต้นนี้ก็เริ่มบานแล้วนะคะ ง่าย สวยเลย ก็มีแมลงเริ่มผสมเกสรแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ